หากท่านเป็นเกษตรกรตัวจริง เราเชื่อว่าท่านต้องการสิ่งนี้ หนึ่ง ผลผลิตที่อุดมสมบูรณ์ เพิ่มจากปัจจุบัน สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ต้นทุนที่ลดลงกว่าการเวลาปัจจุบัน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ย่นระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทั้งพืชและสัตว์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้วงเวลาปัจจุบัน ยูพาร์ท แร่ธาตุเพื่อเกษตรกรไทย คือผงแร่ธาตุบวกกับพลังงานคลื่นแห่งชีวิต ภายใต้การรับรองของรัฐบาลเกาหลีใต้ เป็นที่ยอมรับของสหกรณ์นงเฮียบ สหกรณ์ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกเรื่องของนวัตกรรมพืชและสัตว์ โรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน สิทธิบัตรนวัตกรรมหนึ่งเดียวในโลก ยูพาร์ท แร่ธาตุเพื่อเกษตรกรไทย ใช้ได้ทั้งพืชและสัตว์ทุกชนิด ในอัตราส่วน หนึ่งต่อร้อย ถึง หนึ่งต่อพัน ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานในแต่ละครั้ง สำหรับการผสมปุ๋ยพืช และอาหารสัตว์ วัคซีน ยา ฮอร์โมน และอื่นๆ เพื่อพืชและสัตว์ทุกชนิด สามสิบ ปีแห่งความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรเกาหลีใต้ สู่ความร่ำรวยของพี่น้องเกษตรกรไทย ยูพาร์ท แร่ธาตุเพื่อเกษตรกรไทย มาถึงเมืองไทยแล้ววันนี้ สอบถามข้อมูลได้ที่